พ่อเจ้ากินเหล้าดู๋ปานนี้บ่แม่นตับเจ้าพังหมดแล้วบ่
ว้ายแดกเหล้าจนตับพัง ดีกว่าสิจริงจังกับคนบ่มีใจ
ว้า
ขึ้นไปทำไม
หนูหนูสอนเว้าภาษาผู้ไทยเนี่ยนะจักสองสามคำ
เอาคำเดียวพอนะ
เออคำเดียวก็ได้สิ
ไอ้ทุนเว้าตามเด้อ
จ้า
อาย
อาย
เจ็บ
เจ็บ
โห
โห
โพย
บ่เจ็บเด้อโหโพย
<laughs> บ่มันเป็นภาษาภูไทยแหม
บ่
เป็นเจ็บหัวเข่า
บ่
คันแม่นเกิดชาติหน้าให้น้องเกิดเป็นงัวแม่ อ้ายสิเป็นคนเลี้ยงสิคอยสีแต่แม่งัว
แก้ว
A Careguante le gusta la cachimba, le jala la cachimba, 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 le gusta la cachimba, le jala la cachimba. A le gusta, le gusta la cachimba, a le jala, le jala la cachimba, a le gusta, le gusta la cachimba, a le jala, le jala la cachimba, le gusta la cachimba, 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 le jala la cachimba.
จักรยานซื้อมาเท่าใดเนี่ย
จักรยานนี่กูซื้อ 5,000
ขายบ่
อีห่ากินมึงจิกูย่างเมือซั่น
เดี๋ยวสิไปส่ง
กูบ่เชื่อใจกูบ่ไปส่งกูดอก
ไปส่งมาบ้านพุ่นน่ะ
บ่ กูบ่เชื่อใจ
ไอติม ซื้อไอติมมาให้กินได้เด้อ
มื้อเช้านี่กูทั่งไปแล้วมื้อเช้านี่
เอามาส่งได้เด้อไอติมยา
เขาว่าคันอย่างหนึ่งมื้อแลงล่ะเขาจะมาทง
เอามาส่งบ่ได้เอามาทง
อีห่ากินมึงกูเว้าแล้วก็แล้วมึงสิตายซั่นบ่
เอามาส่งบ้านบ่ได้เอามาทง
เอามาทงกู
เอามาทงบ่ได้มาส่ง
โอ้ย กูสิเตะอีห่านี่ซะเนาะ มึงมาถอกูตายบ่
สอบ่ได้ถอ สอ
โอ้ย กูสิบักคือบักกอกกูซะละเนาะ กูเป็นหยังเนาะ มึงแห้งหกกู หนีกูทั้งกู
ไปไป โชคดีพ่อใหญ่
จ้า
จงมีความสุข
จ้า จ้า
บ๊ายบาย FC ก่อน
บ๊ายบาย หัวตายบอกกูเฮ็ดจังที่ก็ได้
จักรยานซื้อมาเท่าใดเนี่ย
ฮัลโหล อีสีไพ เอาอันปลาหมึกมาให้อีห่านี่แน่ มันบ่แดกเหล้าแดกเบียร์นี่ มันแดกแต่ปลาหมึกนี่
กูหิวอีห่ามึง กูหิว
มึงบ่เคยได้แดกบ่ เอามันจัก 10 โลนี่เด้อสีไพเอ้ย
อาจารย์ครับ
เจริญพร
ทำไมพระถังซัมจั๋งนี่ถึงต้องขี่ม้าไปอินเดียฮะ
เอ้าบ่เคยเบิ่งหมดเลยเนี่ย จะได้ไปอัญเชิญพระไตรปิฎกได้เร็วไงม้าวิ่งเร็วไง
ไม่ใช่ฮะ
ทำไม
สมัยนั้นไม่มีรถเมล์ ขี่ม้าคันมีรถเมล์นะว่าพระถังซัมจั๋งคือรถเมล์ครับผม
จอดดูหมด
โอ้ยขี่ม้ากว่าสิฮอดตามทะเลใช่
เอา
รถเมล์นี่แก
เราไม่เด็ดหรอก แต่เราพูดเอา
เราพูดเอา กูไปกองเส้นเสือเองมาเลยมึงจะเป็นกระโปรงแล้วพี่ออกมือ
ปีโป้
นี่เป็นหัววาซาบิ
เขาบ่ได้บีเขาเจาะ
เขาไม่ได้เจาะเขาทำรู
เขาบ่ได้เฮ็ดฮู้เขาตอกตะปู
ไปตอกตะปูแต่เขาสี่หู
เขาไม่ได้ซี่หู้แต่เขาแง่ดู
เขาบ่ได้แง่ดู เขาหาปู
เขาไม่ได้หาปู เขาบ่หักกูวาย
เขาไม่ได้บ่หักกู เขาแดก
โคกซ่าหีหมาระเบิด
นี่ไม่ใช่คนตลกนะ นี่คนไม่มีแฟน คนไม่มีแฟน คนไม่มีแฟน
มื่อนี้ลงมาเบิ่งเขาเจ้าโลก้าครับ เอ้า ประธานตัวนี้ โอ้เจ้าละนอนลกปานที่บ้านนะเจ้าเนาะ
ลูกในเด็กก็ได้ตัวกากูได้ไปลุกทางหัวมึงตัว
เอา
เจ้าไปลุกข้างงอกของกูนะ
เอาเอาเลยเลยหาเฮ็ดไปแล้วเจ้าเลยกันเลย
ขยมโซนมันนี่นับในบ้านฉัน
กึ่งลึงปึงลึงปึงกระทักตำปึงลึงซึงลึงปึงก็ไปเดี๋ยวจะเจ้าเลยผึ่งเดี๋ยวจะระเบิดเลยหึงยวงถึงอะไรก็มึง
Malang City Producer Club. Remix.
ฮัลโหล กินขี้กับมายัง
บอกว่าสิดูผู้เดียวตัวนี้
ตดออกเด้อเอาเต้เดียวกับไฟบกเก็บ
ว่าตัวนี้กับไฟมันต้องแต่ง
มึงต้องตั้งเทียนเหรอ
บู
เฮงได้ไปดิกลับกลับกลับ
Okay, greasy candy real face now.
สารบ้านนามาอยู่กงจากเงินห้องหน่อย
เฮ้ย เขาบอกว่าอย่าร้องเพลงยามกินข้าวนะ มันจะได้ผัวเฒ่า
เสร็จแล้วกูมัก ให้ดีกู เอาผัวเท่านึงนี้ให้ได้แบบให้พ่อมีหมู่เลย
โอเค number one
สารบ้านนามาอยู่กง
สูโคตรพ่อโคตรแม่สูบ่พาแดกหมูกระทะยามฮ้อน แม่นบ่อีจอย
เอากูพอได้อยื้อล่ะกูบ่ฮ้อนบ่หยังนี่ล่ะกูบ่ฮ้อนบ่ฮ้อนบ่หยังเคลียร์เอ้ยหาตัว
เนาะจ้างบ่ตายน้ำพ่อมึงเนาะอีห่ามึง
กระต่ายน้ำกันต้องพ่อมึงกระต่ายพ่อกูกระต่ายเนาะ
ฮัลโหล ประกาศประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องบ้านเฮา อันอย่าไปรังเกียจผู้ที่มาจากกรุงเทพเด้อ เขาบ่แม่นปอบ คันสิรังเกียจเขาให้คิดฮอดยามขอผ้าป่าเนี่ย อันผู้ที่มาจากกรุงเทพคันบ่มีบ่อนกักโต มากักอยู่เฮือนผู้ใหญ่บ้านเด้อ อยากให้เมียมันติดนำซั่นดอกว่า สิได้หาเมียใหม่ซั่นเด้ แจ๋ว
ออกมาแล้ว ตอนนี้ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร น้ำแตกกระจายกระจาย สับเกียร์ 1 ดึงเกียร์ 2 ออกเกียร์ 3 ตามเกียร์ 4 บี้เกียร์ 5 บ้าไปแล้วครับ ตอนนี้ท่านผู้ชม ผัดข้าวผัดอะไรก็ไม่รู้ ผัดบางๆ เบาๆ ต้องหันเลย
โอ๊ย อย่าเฝ้า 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 มันเข้าสากอยู่ มันเหี่ย
พี่ครับ มาทำอะไรครับ
การจะกินเบลบองให้อร่อยนั้นต้องปั้นข้าวเหนียวให้พอดีคำ
ครับ
แล้วก็ไปจ้ำ
จ้ำครับ
วิธีจ้ำก็อย่าจ้ำเบา จ้ำแบบนี้ ดู ดูกู
เข้าตากูบักปอบเนี่ย
อ้า มือ แสบเล็กน้อย ออกร้อนนิดนึง ไม่แดก
เอาไปไหนดี อ้าว หนึ่ง สอง สาม อ้าว
นิ้วเป็นอะไรนะ นิ้วเป็นอะไรนะ ยังไง เป็นยังไงครับ เป็นยังไงครับ ปลาแดกบูด